สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้ก็ได้เห็นพี่หนุ่มนะคะ มาอยู่ที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ หนูก็เพิ่งรู้เมื่อตอนเย็นนี้เองนะคะ
เอาเพื่อน
คุณแม่บอกนะคะ เพราะว่า
นี่
เห็นคุณแม่บอกว่าขึ้นไป
เอานี่
หานะคะ ว่าจะขึ้นไปดูของกินให้พี่หนุ่มนะคะ จะไปดูว่ามีหญ้าไหมมีอะไรไหมนะคะ ก็ปรากฏว่าขึ้นไปแล้วก็ ไม่เห็นพี่หนุ่มนะคะ เอาพี่หนุ่มหาย
ว่าปะนี่นะไม่เป็นไรนะ
ก็เลย นึกว่าแต่พี่หนุ่มเขาหลุดนะคะ ก็เลยโทรไปถามตาเกตนะคะปูเกตนะคะ
ไม่มีแต่ ลงจูแก้วเลย
ว่าพี่หนุ่มอยู่ไหนปูเกตก็ว่าเอาพี่หนุ่มลงมาบ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ เพื่อที่พรุ่งนี้วันนี้จะไปแห่งานใช่ไหมคะ
ใช่แห่ในบ้านเรานี่แหละแห่ตรงศูนย์นี่แหละแห่ตรงที่ปู่ทองใบอยู่นี่แหละ
แห่อะไรคะ
งานของ FC เขา
อ๋อ FC ให้มาแห่เหรอคะ
ใช่ แต่ไม่รู้เวลาไหนนั่นนี่ ไปถามปู่แล้ว กำนันฉันยังไม่รู้เวลาเลย
เวลานั้นบัตรเพื่อนโทรถึงไปมันโทรถึง
แล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะมานะคะ ตอนเช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ
แห่ตอนเช้านี่แต่ไม่รู้เวลาไหนนี่เลย
มามุมจะมาขี่เหรอ
ปูเกตเขาไม่ให้ขี่
มามุมจะมาขี่นุ่มเหรอ
จะมาเคนุ่มเบอร์
ปูเกต เดี๋ยวหนูขี่เองก็ได้
แล้วใครจะเดิน
ปูเกต
โอ้อย่าให้ปูเกตเดินอีกแล้ว ปูเกตนี่ยังไม่กล้าเดินข้างล่างจากเท่าไหร่นะ แล้วเมื่อวานไปไหนไม่ไปมันไม่ไปดูเขาแห่
ฮะ
เมื่อวานน้ององุ่นไปไหน
แห่อยู่ไหน
แค่พี่ดี
พี่หนุ่มเข้าไปได้เหรอ
ไปเลยเนาะ
หนูไม่รู้เนาะตาเกตไม่ยอมโทรตามหนูเนาะ
ไม่ได้โทรตามแล้วโทรศัพท์หมดแบต
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อวานอยู่บ้านทั้งวัน
ออกจาก พี่หนุ่มแห่กับพี่คำน้อยไปโรงพยาบาลจนถึงบ่าย 2บ่าย 3 โมง ปูไม่เห็นใครออกไปสักคนเลย
พ่อแม่เขาก็เพิ่งขึ้นไปดูตอน เย็นไปดูหญ้า
ตอน 5 โมงไม่ใช่เหรอ ตอน5 โมงปูกลับบ้านแล้ว ปูกลับมาถึง
เขาขึ้นไปเขาก็ตกใจเขาไม่เห็นพี่หนุ่ม
ดู ฮะ
เขาไม่เห็นพี่หนุ่มเขาตกใจ นึกว่าแต่พี่หนุ่มเขาหลุด
มันจะลุกไปไหน
ขึ้นไปเขาไม่เห็นช้างเนาะ เขาก็เลยโทรถามคุณปู่เกตนะคะว่าพี่หนุ่มอยู่ไหน ปู่เกตบอกว่าเอาพี่หนุ่มลงมาบ้านพี่เป๊ปซี่ใช่ไหม
ก็มันมืดแล้วนี่ เอามาลงตั้งแต่แห่เสร็จตรงไหนแห่เสร็จกูก็มานี่ โอ้โห
ช่วงนี้พี่หนุ่มก็ออกงานบ่อยนะคะ
ไม่ ได้หรอก มันจะไม่ได้แห่งานเดี๋ยวนี้
เราจะไม่ได้เอาพี่หนุ่มไปผสมพันธุ์แล้วนะคะ เพราะว่าช้างผสมพันธุ์จะ นิสัยก้าวร้าวกว่าช้างที่ เข้าร่วมกิจกรรมหรือแห่อะไรนะคะ เพราะว่าเขาต้องให้ตัวเองดูอ้วนแล้วก็ดูสมบูรณ์ที่สุดพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะ ก็จะตกมันเดือนละ ปีหนึ่งก็หลายๆครั้งเลยนะคะ ตอนที่คุณพ่ออยู่ก็ เดือนไหนไม่ตกมันนะคะ ถามอย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าตกมันตลอดปีเลยนะคะ
อยู่ทรงนี้แหละสวยแล้ว
ให้หนูขี่บ่นี่
ไปขอปู่วะ ปู่นะให้ขี่แต่ปู่ลุนจะให้ขี่ไหม
อันนี้ก็ไม่ได้เดินไกลใช่ไหมคะ
ไม่ได้เดินไกลเดินรอบๆของปู่ลุนอยู่นั่นปู่ทองใบ
ไม่เป็นไรนะคะคุณปูรุ่นให้ขี่นะคะ แน่นอน
ไปขอวะ
เพราะพี่หนุ่มก็ใจดีมากแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เชื่อใจมากนะคะ ถ้าเชื่อใจ 90% อีก 10% ก็เอาไว้ระวังตัวนะคะ อย่าประมาทนะคะ มีดึงสร้อยคอนะคะ เฮ้ย หล่อจังเลย นี่ก็ได้มานอนกับเพื่อนนะคะ พี่เป๊ปซี่
จับหมาเล็ก
มาเหล็กก็ไปแห่เหรอคะ
ไปแห่สามตัวนี่เลย สามเชือก
พี่มาเหล็กก็ไปแห่ด้วยนะคะ ก็แห่3เชือกนะคะ ก็มี พี่หนุ่ม พี่เป๊ปซี่ พายมาเหล็กนะคะ สวัสดีครับพี่หนุ่ม สไตล์พี่หนุ่มนะคะ อยู่นิ่งไม่เป็น
โค้งร่างแตง
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เชือกสีแดงให้พี่หนุ่มนะคะ
ปูจะต้นสับปะรดเข้าห้องยังไม่เสร็จเลย
เพราะว่าเดี๋ยวเปื้อนนะคะ
ช้างก็ยังไม่ออก
ก็พี่เป๊ปซี่ก็ถอดเหมือนกันนะคะเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำ
พวกคำน้อยยังไม่เอาออกเลยอยู่นู่น
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จออกจากตรงที่มีดินเยอะๆก็จะใส่เชือกสีแดงให้นะคะ แต่จะเปื้อน เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ
โมเดลระบบห้อง จะได้ไปต้มไป
พี่หนุ่มตอนนี้ขี้ใครเต็มตัวแล้วนะคะเนี่ย อาบน้ำก็ไม่หลุดนะคะ
ไปกันนะ
ต้องขัดให้นะคะ แล้วก็ต้องมัดไว้ในต้นไม้ให้เขาถูๆนะคะ
ไปกันนะ
เหมือนกับตอนที่คุณพ่อเคยอยู่นะคะ
บุญเรา โตเรามา
ก็อยากจะขัดให้ทุกวันเลยนะคะ แต่ว่า ไม่รู้ปุกกี้เขาจะอนุญาตหรือเปล่านะคะ
พบต้องแล้วนะ ยืนต้นให้ภาคเหนือจริง
เมื่อวานคุณแม่สั่งสับปะรดมาลงเหรอคะ
ลงไปนั้นแหละไม่เห็นหมด มันไม่ได้ขึ้นไปหมด
แม่เอาขึ้นไปเมื่อวานหนูก็อยู่บ้านทำงานบ้านเมื่อวานกับน้อง
ขึ้นไปยังไม่ได้เอาคำน้อยออกเลยเขาจอดรถไว้ตรงนั้นด้วย เขาขึ้นไปแล้วละมั้ง
แล้วได้ไงตอนไหนก็โทรตามด้วยนะคะ
เนี่ยปู่จะโทรตามเอง เองจะไปไหน
ฮะ
จะไปไหน
อาบน้ำอยู่บ้าน
ไปอาบน้ำก่อนไป
ตอนเช้าตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะตื่นมาปุ๊บก็มาหาพี่หนุ่มนะคะ เมื่อวานนี้คุณแม่ตกใจจริงๆนะคะ ว่าแต่ลูกชายหายไปไหน
มน นั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวปู่เอารถขึ้นไปข้างบนก่อน
ฮะ
ปู่จะไปเอาเชือกพันหน้าเขาก่อน
นี่เอาอะไรลงมาหมดแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
เอาชุดเอาอะไรลงมาหมดแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยชุดปูลงมาแกมาวางนู่นเห็นบอกของปูนี่
ชุดอะไรก็เอาลงมาหมดแล้วนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะเหลือแต่ เชือกนะคะที่เอาไว้
เอาไหนกุญแจอยู่ไหน
เชือกสีแดงหรือเปล่านะคะ อยู่นี่
ไปด้วยสองตัวนั้นด้วย พอรถออกกันพอรถออกจะเอาคำน้อยออกมาไว้ก่อน แป๊บนึง จะมีข้อฟ้องหาปูได้ไหม เอาเชือกมาคล้องมานะ
พี่หนุ่มตอนนี้ก็ใจดีกับน้องมากเลยนะคะพี่หนุ่ม อย่างเมื่อก่อนนี้ก็จะมีทะเลาะกันบ้างนะคะ ว่าพี่หนุ่มดื้อนะคะพูดไม่ค่อยฟังนะคะ แต่พอพี่หนุ่มเริ่มโตขึ้นก็ เริ่มรักน้องกว่าเก่านะคะ แต่น้องนี่รักพี่ตลอดเลยนะคะก็ชอบแกล้งหน่อยอะไรหน่อยนะคะ แต่พี่หนุ่มของเราแกล้งไม่ได้นะคะแกล้งทีไรจริงจังตลอดนะคะ จะโกรธให้จริงตลอดเลย แต่ก็อยู่ด้วยกันจนรู้ใจกันแล้วนะคะว่าพี่หนุ่มชอบอะไรนะคะไม่ชอบอะไรนิสัยพี่หนุ่มยังไงนะคะ อะไรที่ทำให้พี่หนุ่มเกลียดอะไรที่ทำให้พี่หนุ่มชอบนะคะ แต่ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมนะคะเนื่องจากว่าคุณพ่อไม่อยู่ก็ทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ ก็อะไรที่พอทำได้ก็ทำนะคะ อย่างเช่นเมื่อวานก่อนนะคะ คุณปู่เกศพาพี่หนุ่มไปร่วมกิจกรรมกับโครงการสวนสัตว์นะคะ ที่น้ำชีนะคะ ก็กวาดหลักรอพี่หนุ่มนะคะ กวาดให้แค่เชือกเดียวนะคะ เพราะว่าอีก2เชือกก็คืออยู่ในหลักนะคะ เข้าไปกวาดไม่ได้อันตรายนะคะ ก็มีให้น้ำให้หญ้าอะไรรอบ้างนะคะ2เชือกที่อยู่บ้านนะคะพี่โก้ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่หนุ่มนะคะ คนไปไม่ท้อ คนรอก็ไม่ทิ้งนะคะ ยืนรออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าระยะทางที่พี่หนุ่มเดินเมื่อวันนั้นนะคะ ไกลมากเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าพี่หนุ่มไม่ได้เดินไกลมาหลายปีแล้วนะคะ ปีล่าสุดก็ตอนที่คุณพ่อเสียนะคะ ตอนนั้นก็คือไปแห่งานนะคะ ก็เดินอ้อมหมู่บ้านนะคะ ก็ยังใกล้กว่าที่เดินไปนั่นนะคะ แล้วก็บรรยากาศร้อนๆด้วยก็ทำให้ช้างหงุดหงิดนะคะ ก็อันตรายมากๆเลยนะคะ ไปถึงปุ๊บก็พากันไปสาดน้ำใส่ตัวช้างนะคะ เพื่อให้ช้างใจเย็นนะคะ บางเชือกก็ลงไปเล่นน้ำนะคะ อย่างพี่หนุ่มนี่ก็ยังไม่กล้า คุณปู่เกศยังไม่กล้าพาลงเล่นนะคะ เพราะว่ากลัวพี่หนุ่มจะเลยเถิดนะคะ เพราะว่าปู่เกศไม่เคยพาพี่หนุ่มลงเล่นน้ำนะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายครับพี่หนุ่ม